ร้านขายดอกไม้ เรียกว่าโอ้เยอะเลย โอ้ยเยอะเลย โอ้โห อ่าฮะ โอ้ยทุกคนสวย สวยจังเลย สวยจังเลย อ๋อเอาหมดเลย โอ้ยนี่สวยจังเนี่ยชัด ที่รักสวย นี่พิทูเนียคุณเห็นชอบพิทูเนีย เธอเขิน โอ้ยหมนมานี่โอ้ยสวยมากเลย ว้าย โอ้ยสวย สวยจังเลย โอ้ยกุหลาบเยอะเลยทุกคน สวยไหม โอ้ นู่นน่ะนู่นน่ะ โอ้โห เยอะมากละลานตา ว้าย อยากเป็นเจ้าของครอบครอง เธอว้ายทำไมสวยนี่ อันนี้คือสวยดี สวยดีอะทุกคนสวยเนาะ นี่ย้อยสวยเลย โอ้โห เคยซื้อให้แม่ยาต้นหนึ่ง สวย สวยไปหมดเลย นี่ก็อยากได้ อันนั้นก็อยากเอา เอาไหนดีว้าย สวยอ่ะทุกคน ชอบดอกพิทูเนียมาก เดี๋ยวไปเอามาอีกโอ้ยสวย